สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้รับพัสดุนะคะ จากรถตู้นะคะ อีกหนึ่งกล่องใหญ่ ๆนะคะ มาจากคุณป้าประภัยศรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้มาจากรถตู้นะคะ ไม่ได้ส่งทาง บริษัทขนส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามีอะไร โอ้โห คุณป้าประภัยศรีส่งอะไรมาให้นะคะ นี่ค่ะ เปิดดูแล้วนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ขอพ่นสเปรย์นิดนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ พ่นสเปรย์ด้วยนะคะ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห มีต้นไม้ โอ้ย ดึงไม่ออก เดี๋ยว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 ต้นไม้เยอะ ก็มาเปิดรอลุ้นกันนะคะ อันนี้เป็น หน้ากากอนามัยนะคะ เป็นหน้ากากอนามัยมีเป็นแอลกอฮอล์นะคะ นี่คือมิตรแท้นะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ จากคุณป้า ประภัยศรีนะคะ ส่ง แมส กับแอลกอฮอล์นะคะ มาให้ อันนี้เป็นต้นไม้นะคะ ว้าว ว้าว นี่ค่ะ ส่งใบบอนมาให้ด้วย ใบบอนหนีน้ำท่วมแน่ๆเลย ใบยังมีดินอยู่เลยนะคะ อันนี้ เป็นบอนอะไรสักอย่าง ต้นบอนแน่ๆเลยมีมาสองต้น นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่านี่คือบอนอะไรคะ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวอันนี้ โอ้โห เยอะมาก อันนี้เป็นต้นแสงเงินแสงทองนะคะ ว้าว มีบอนมาด้วย บอนอันนี้ชื่ออะไรคะเพื่อนๆ ใครรู้ใครดูอยู่ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นบอนพันธุ์อะไรคะ นี่ค่ะ มีบอนมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ต้นยังเล็กอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นแสงเงินแสงทองนะคะ งามโพดๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ <coughs> เป็นต้นอะไรเอ่ย ต้นว่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูมาถึงท้ายคลิปช่วยบอกด้วยนะคะ ว่านี่คือต้นอะไรนะคะ เงาใหญ่จัง แล้วอันนี้มันคืออะไร จ้าเอ ว้าว ปลาค่ะปลาแม่น้ำนะคะ ปลาสวายแม่น้ำนะคะ มาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปลามาอีกแล้วนะคะ จากคุณป้าประภัยศรีนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพอดีคนงานกำลังทำ ลง ซุ้มต้นไม้ เพื่อพักต้นไม้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ